สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินใกล้ตัวเมืองนะคะ บ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ หน้าบ้านติดกับคูน้ำนะคะ ส่งน้ำค่ะทุกท่าน เพราะฉะนั้นน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ บ้านสไตล์บ้านสวนนะคะ พร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่นะคะ ราคา 1,490,000 บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ สำหรับพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องโถง มีห้องครัว มีสวนมะม่วง มีมะนาว มีบ่อ1ลูก มีรั้วรอบนะคะ หน้าบ้านติดคูส่งน้ำค่ะ ตัวบ้านรีโนเวทใหม่สวยๆ พร้อมอยู่ พร้อมบรรยากาศร่มรื่น ใช้ชีวิตสโลไลฟ์ท่ามกลางธรรมชาติได้สบายค่ะ ไว้พักผ่อนก็ดี ไว้อยู่อาศัยก็สบายนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือว่าคุยรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ